ผีพายได้ไปเข้าฝันนางแม่วันทอง
แม่วันทองแม่วันทอง ไปช่วยพายงามเร็วพายงามถูกขุนช้างทำร้ายอยู่ในป่าลึก
พายงามพายงามอยู่ไหนลูกพายงาม พายงามพายงามอยู่ไหนมีใครเห็นพายงามบ้าง
ใครเห็นบ้างชูมือขึ้นแล้ว โอ้ยมีแต่คนเห็นทั้งนั้นเลย อยู่ทางไหนเนาะพายงามชี้สิชี้สิพายงามอยู่ทางไหนคะ
พายงาม
เออ
ไอ้ช้างมันทำอะไรเจ้าบ้าง มันเอาไม้ตีข้า เจ้าต้องไปอยู่กับย่าที่เมืองกาญก่อน ขืนเจ้าอยู่ที่เรือนมันต้องฆ่าเอาแน่
อืม เออ
วันทองให้พายงามไปอยู่วัดก่อนที่จะไปบ้านย่าที่กาญจนบุรี
พระมาแล้ว
โอ้ยหลวงพ่อ หลวงพ่ออาบน้ำบนนอนนี่หลวงพ่อนี่
ข้าขอฝากลูกของข้าไว้กับหลวงตาสักคืนหนึ่ง วันพรุ่งนี้ข้าจะเตรียมน้ำและขนมมาให้พลายงาม ไอ้ช้างมันทำร้ายลูกของข้า
งั้นข้าจะดูแลมันเอง เจ้าจงวางใจเถิด
วันทองก็ได้กลับบ้านไปเตรียมข้าวเตรียมผลไม้ให้พายงามก่อนที่จะเดินทาง
โอ้ผลไม้วิเศษ มันคือ มะย
ในนี้มีขนมและผ้าห่ม
ม
เจ้าต้องเดินทางเข้าป่าลึกข้ามวันข้ามคืนก่อนจะถึงเมืองกาญ ระวังตัวด้วยล่ะ ได้จ้ะ
อ้าว แฮมดังๆหน่อย แม่วันทอง
จงกลับบ้าน
ใช่ มองนะ โอ้ต้นมะยม เห็นต้นมะยมร้องเพลงไหม <laughs> ต้นมะยมร้องเพลงได้อืม ต้นไม้มันท่องไว้น่ะ